สำหรับตอนที่4นะครับจะเป็นการกำหนดเป้าหมายทางการเงินนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่เราจะกำหนดเป้าหมายทางการเงินเนี่ยผมเคยพูดไปสัก EP แรกนะว่าจริงๆเราต้องมีเป้าหมายชีวิตก่อนนะว่าเราจะต้องการทำอะไรแล้วเงินเนี่ยจะไป support ได้ตรงไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่3อย่างหลักๆนะครับที่เราอาจจะต้องแบบคำนึงเนาะ อย่างแรกก็คือเราต้องตรวจสภาวะทางการเงินพื้นฐานของเราก่อน ถ้าเกิดการเงินพื้นฐานของเราดีแล้วนะครับเราถึงจะ ไปอย่างอื่นต่อได้ใช่ไหมคือถ้าเกิดเรายังไม่สามารถจัดการเงินแบบเบื้องต้นได้หรือ Money Index ของเราเนี่ย ที่เราทำมาจาก EP ก่อนหน้าใช่ปะแบบมันยังไม่ดีอะ ตรงที่เหลือก็จะไม่ดีไปด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเหมือนแบบรากฐานแรกเนาะ3 EP แรกเนี่ยเป็นเหมือนปูพื้นฐานให้พวกเราก่อนที่เราจะไปต่อนะครับดังนั้นถ้า3 EP แรกโอเคแล้วเนี่ย EP นี้สามารถไปต่อได้เลยนะครับ อย่างที่2ครับ กำหนดเป้าหมายชีวิตครับหรือว่าสิ่งที่เราต้องการว่าเราต้องการอะไรซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ทำกันใน EP นี้ แล้วก็อย่างที่3ครับ พอเราได้เป้าหมายชีวิตแล้วเรามากำหนดเป้าหมายทางการเงินก็คือเป็นเงินบวกเวลา จะทำให้เราได้สู่เขาเรียกว่าไงได้ไปสู่เป้าหมายชีวิตได้อย่างดีเพราะฉะนั้นวันนี้2กับ3จะเป็นสิ่งที่เราทำกันใน EP นี้นะฮะ ทีนี้มาดูอันนี้กันหน่อย โดยทั่วไปเนี่ย ตอนที่เรียนกับโค้ชหนุ่มเนาะแกก็จะพูดว่าความมั่งคั่งเนี่ยมีอยู่6มิตินะเพื่อช่วยในการกำหนดเป้าหมายก็ดูว่าแต่ละคนเนี่ยอินหรือว่าเอนไปทางไหนนะมาดูที่อันแรกครับ อันนี้จะเป็นเรื่องสุขภาพนะ เราจะเห็นบางคนที่อินเรื่องของการกินหรือว่าการออกกำลังกายเนาะอันนี้ก็จะเป็นมิติที่1ที่เราสามารถใส่ใจกับมันได้จริงๆก็ควรมีทั้ง6อันนะเนาะแต่ว่าอยู่ที่เราเอนไปทางไหนนะครับอันที่2เป็นเรื่องของครอบครัวนะอันนี้ ถ้าเกิดใครมีครอบครัวหรือว่าอินกับการมีครอบครัวเนี่ยก็จะใส่ใจเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ บางคนก็ชอบทำงานนะก็ใส่ใจเรื่องนี้ได้เรื่องการเงินเลยโอเคแบบมุ่งเลยนะครับขอเป็นเรื่องเงินก่อนนะ จะไม่แน่ใจนะผมเคยฟังศิลปินบอกว่าถ้าเรามีเงินแล้วเราจะ ใจเย็นขึ้นนะ <laughs> แล้วก็มีเรื่องของการแบ่งปันนะสามารถที่จะแบบถ้าเรามีมากพอเราก็แบ่งปันให้คนอื่นได้ แล้วก็การพัฒนาตนเองไม่ว่าจะเป็นการศึกษาต่อหรือว่าการแบบเข้าร่วมฝึกอบรมหรืออ่านหนังสือก็ยังได้เลยใช่ไหมดังนั้นอันนี้เป็น6มิติที่เราอาจจะต้องมาดูก่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะครับก็ผมมี Radar Chart เนาะให้ทุกคนลองทำเล่นๆกัน นะ ข้างในสุดเนี่ยก็คือ1นอกสุดคือ5นะถ้าเราอินอันไหนก็ลองดูว่าเลเวลของเราประมาณไหนครับอย่างผมอินสุขภาพประมาณ4นะถ้าผมอินมากป่านนี้ผมผอมไปแล้ว <laughs> ครอบครัวประมาณ3ครับบ้านผมแยกกันอยู่นะก็แต่ละคนรับผิดชอบชีวิตตัวเอง การงานครับอันนี้ก็ผมอินนะผมชอบทำงานนะครับไม่งั้นผมไม่มานั่งอัดคลิปตรงนี้หรอกนะฮะ <laughs> เรื่องการเงินก็ประมาณหนึ่งนะเพราะว่าต้อง support ทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัวครับ เรื่องการแบ่งปันนะอันนี้ผมอาจจะ อินน้อยหน่อยแต่ถามว่า ยังบริจาคหรือทำบุญอยู่ไหมทำนะแต่ว่าอาจจะต้อง เราเชื่อเขาจริงๆอะครับผมเคยโดนหลอกมาก็เลยอาจจะอินเรื่องนี้น้อยหน่อย นะแล้วก็การพัฒนาตนเองนะครับก็กลางๆครับอยากพัฒนาด้วยแล้วก็ยังมีความขี้เกียจอยู่บ้างนะก็ลองตีออกมาแล้วก็ลองแรงเงาดูครับว่าเราเป็นโซนประมาณไหนก็จะเห็นว่าผมอินไปทางการงานเนาะสุขภาพแล้วก็การเงินเยอะสุดนะลองมาก็จะเป็นครอบครัวการพัฒนาตนเองแล้วก็น้อยสุดเป็นเรื่องของการแบ่งปันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย อาจจะช่วยให้เรา รู้ได้ว่าเงินของเราเนี่ยจะไปอยู่ ตามแหล่งแห่งที่ตรงไหนนะผมก็จะมาซื้อพวกอุปกรณ์ในการทำงานอัดเสียงหรือว่า อุปกรณ์ดนตรีเพราะว่างานอื่นๆที่ผมรับเนี่ยมันใช้ตรงนั้นเนาะเพราะงั้นเงินก็อาจจะไปกองตรงนั้นได้นะครับ ทีนี้วิธีการตั้งเป้าหมายครับผมว่าผมชอบตารางนี้มากเลยเนาะ มันเรียบง่ายมันซื่อๆแต่ว่ามันทำให้เราเห็นได้จริงว่าเราต้องการอะไร วิธีการนะครับ เขียนเป้าหมายลงไปให้เยอะที่สุดก่อนนะทำช่องที่1ให้เสร็จก่อน นะจากนั้นนะครับให้มาใส่เหตุผล นะคือแนะนำว่าให้ใส่เรียงลงไปตรงๆก่อนนะ เรียงลงไปตรงๆเลยแล้วก็เหตุผลเรียงมาปุ๊บปุ๊บ จากนั้นไปลองใส่จำนวนเงินปุ๊บปุ๊บแล้วค่อยมาใส่ระยะเวลา ให้ใส่ระยะเวลาเป็นอันสุดท้ายเนาะ ลองดูครับผมทำเป็นแบบนี้นะครับผมเที่ยวญี่ปุ่นนะแต่ผมจะขออธิบายเป็นแนวนอนแล้วกันเนาะ จะได้ง่ายนะครับ ผมต้องการพักครับเงินที่น่าจะใช้คือ 40,000 อันนี้คือแบบถูกแล้วนะ ระยะเวลาในการเก็บผมว่าสักปีหนึ่งนะก็คือเก็บประมาณเดือนละ 3,000 กว่าบาท 4,000 อะไรเงี้ยนะ อยากผ่อนบ้านครับอยากผ่อนบ้านให้หมดเนาะ จะได้ไปเป็นหนี้ก้อนอื่น เช่นต้องการไปซื้อรถหรือว่าไปซื้ออะไรแล้วที่เราอยากได้อะ แบบรู้สึกว่าเป็นหนี้ก้อนนี้มันใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ บ้านตอนนี้1 ล้านนะผมให้ผ่อน5 ปีแล้วกันนี่เป็นไง จะได้เที่ยวญี่ปุ่นไหมก่อนนะครับ อยากเรียนร้องเพลงครับรู้สึกว่า ถ้าผมได้เข้าใจการทำงานของเสียง ในตัวเราอ่ะการเส้นแบบการดูแลเส้นเสียงหรืออะไรเงี้ยน่าจะทำให้ผมร้องเพลงได้ดีขึ้นเนาะอยากเก่ง นะครับ น่าจะใช้เงินสัก 20,000 แล้วกันนะครับเรียนไปสัก ปีนึงไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเก็บเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะใช้เวลาในการเก็บเงินประมาณ6 เดือนนะก็เรียนได้ละ อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบเป้าหมายหลักๆที่ผมต้องการนะอยากให้ทุกคนลองทำนะครับ ทำช่องที่1ให้เสร็จแล้วก็ข้ามมาทำช่องที่2ให้เสร็จแล้วก็โดดไปเรื่องเงินแล้วค่อยมาทำเวลาแล้วกันเนาะ จากนั้นถ้าเป็นไปได้ครับลองจัดลำดับความสำคัญหน่อยเอาตารางนี้มาเขียนอีกรอบนึงว่าอันไหนคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของเรา จริงๆอ่ะ เราจะได้รู้ว่า เราต้องใช้เงินเก็บไปกับตรงไหนบ้างนะครับ ตอนทำเราก็ feedback หรือว่าสะท้อนกับตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับ reflection นะไม่ใช่ feedback reflection กับตัวเองนิดหนึ่งว่าทำไปแล้วเนี่ยกำหนดเป้าหมายตัวเองแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างนะครับ อย่างของผมก็รู้สึกมีความหวังครับดูมีทิศมีทางมากขึ้น สั้นๆประมาณนี้ แล้วของ ที่ ทุกคนกำลังทำอยู่นะครับรู้สึกยังไงบ้างนะฮะ โอเคทีนี้มันก็มีเครื่องมืออื่นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น part เครื่องมือแล้วจริงๆอันเมื่อกี้ก็เป็นเครื่องมือแรกนะที่ผมรู้สึกว่ามันซื่อๆแล้วก็ตรงๆดีแต่ว่าในเชิงของ ผมเข้าใจว่าภาคธุรกิจเขาใช้หลัก SMART SMART ก็เป็นตัวย่อของตัวอักษรทั้งหมด5ตัวแต่ว่าเอามาแปลงเป็นเรื่องของการเงินนะมาใช้ยังไงได้บ้างมาดูอันแรกครับ S มาจากคำว่า specific เนาะก็คือความเฉพาะเจาะจงคือเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยต้องระบุให้ชัดนะครับว่าจะทำอะไรไปเพื่ออะไร เช่นเราต้องการแต่งงานนะครับกับคนที่เรารักตอนอายุประมาณ32ปีนะเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่ามีความมั่นคงในชีวิตประมาณหนึ่งแล้วนะไม่ เขาเรียกว่าไงมีครอบครัวโดยที่แบบไม่เดือดร้อนสังคม แบบ เราสามารถเลี้ยงเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวที่2ครับตัว M ก็คือ วัดผลได้ measurable นะครับอย่างเช่นบอกว่า ควรกำหนดเป็นตัวเลขให้ชัดๆไปเลยอ่ะอย่างเช่นบอกว่าจัดงานแต่งใช้เงิน 300,000 อย่างเงี้ยเอาชัดๆเลยเพราะว่ามันเป็นเป้าหมายทางการเงินด้วยเนาะ 300,000 นะครับจัดได้ A ครับ achievable นะครับก็คือมีแผนการอะว่าจะทำอย่างไรคือต้องรู้ว่าต้องทำอย่างไรครับเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนะอาจจะเริ่มจากการเก็บเงินทุกสิ้นเดือนนะคนละ 6,250 บาทเป็นต้น มันเป็นไปได้จริงไหม ไอเก็บเดือนละ 6,250 เนี่ยอันนี้ทำได้ ก็คือเรามีเงินเดือน 30,000 เก็บเดือนละ 6,000 กว่าบาทสมเหตุสมผลทำได้อยู่ แล้วก็อันสุดท้ายครับเงื่อนไขเวลาก็อาจจะเก็บไปอีกหลายปีหน่อยนะสมมติตอนนี้เราอาจจะอายุสักแบบ24 25โอ้โหอย่างเงี้ยเงินเกิน 300,000 แน่นอนนะก็สามารถวางแผนไปได้เป็นต้นเนาะ เนี่ยครับถ้าเรามี5อันนี้เราก็จะมี แผนการที่ชัดเจนภาพมันจะออกนะว่าเฮ้ยไอผมว่าสำคัญที่สุดคือตัว R นะ ว่าแบบเราทำมันได้จริงไหมถ้าทำไม่ได้อาจจะต้องขยับเวลาถ้าขยับเวลาไม่ได้ก็มาขยับจำนวนเงิน ถ้าขยับจำนวนเงินไม่ได้ <laughs> ก็อาจจะกลับมาดูเป้าหมายอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเราต้องแต่งตอนเท่านี้เราต้องแต่งงานใหญ่ขนาดนั้นไหมจริงๆพวกนี้มันสามารถปรับได้หมดอ่ะ ครับ ก็อยากให้ทดลองเลือกมาสัก1เป้าหมายจากที่เราเขียนเมื่อกี้เนาะแล้วก็มาทดลองเขียนดูนะครับอาจจะกด pause แล้วก็ลองทำดูได้เลย นะแต่ถ้าเกิดแบบขอดูตัวอย่างเพิ่มอีกก็ดูก็ได้ครับอย่างบอกว่าเราต้องการไปเที่ยวญี่ปุ่นปีหน้านะประมาณเดือนตุลาคม สิ่งที่วัดผลนะครับต้องซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับจริงๆต้องซื้อพวกไอ้นี้ด้วยเนาะ อะไรนะที่พักอะไรเงี้ย นะครับเป็นการวางแผนครับต้องมีวางแผนเที่ยวนะดูงบจองตั๋วจองที่พักศึกษาวัฒนธรรมเขาด้วยไม่ใช่เราไปแล้วเราก็แบบไปเขินๆนะ ความเป็นจริงครับถ้าเก็บเดือนละ 4,000 เก็บได้ครับเงื่อนไขเวลา10เดือนต้องพร้อมแสดงว่า10เดือนผมไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ นะแต่ต้องเก็บเดือนละ 4,000 เลยนะ ดูดีว่าเราจะลดบุฟเฟ่ได้ไหม <laughs> โอเคเป็นต้นนะผมว่าแค่นี้ผมก็ไปเที่ยวได้แล้วนะครับ หรือนะครับต้องการเรียนร้องเพลงนะครับเพื่อค้นหาเสียงตัวเองอยากมีเสียงเป็นของตัวเองเนี่ยแล้วก็ฝึกความแข็งแรงของการใช้เสียง สิ่งที่วัดผลได้นะครับเอาชัดๆเลยก็คือไปสมัครเรียนที่โรงเรียนดนตรีคือถ้าสมัครเนี่ยยังไงก็ต้องเรียนถูกไหม แผนการก็เก็บเงินก่อนครับสอบถามคุณครูเนาะว่าเขารับเราไหมนะแล้วก็สมัครเรียนไปเรียนแล้วก็กำหนดเวลาว่าจะเรียนเท่าไหร่นะครับหรือว่ากำหนดเวลาในการเก็บเงินก็ได้เช่นเก็บเงินเดือนละ 3,000 ครับ6เดือนพร้อม 18,000 ไปเรียนได้คือเก็บเงินก่อนเรียนมันดีตรงที่ตอนที่เราเรียนเราจะไม่เครียดครับว่าเดือนหน้าเราต้องไปหาเงินจากไหน ถ้าเกิดมันไม่ใช่แบบทักษะที่จำเป็นเร่งด่วนอย่างเงี้ยก็เก็บเงินล่วงหน้าได้ เมื่อกี้เป็นเครื่องมือหนึ่งเนาะมาอีกดูอีกเครื่องมือหนึ่งครับก็คือ One Page Financial Plan อันนี้ก็จะเป็นแบบ คล้ายๆ Canvas นะ อย่างผมบอกว่าผมต้องการวางแผนไปเรียนต่อโดยใช้เงิน 800,000 นะครับ นะครับการศึกษามันแพงนะฮะ ก็จะมีช่องอะไรบ้างเนาะมีเป้าหมายทางการเงินผลที่จับต้องได้ทรัพยากรที่สนับสนุนนะครับสิ่งที่ต้องทำทำไมต้องทำสิ่งนี้ปัญหาหรืออุปสรรคซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันทำให้เราได้ทบทวนตัวเองด้วยนะ ก็สมมติปีนี้ปี 2020 แล้วกันนะครับ เรียนต่อปี 2024นะก็คืออีก ประมาณ 4 ปีข้างหน้านะครับ ผลที่จับต้องได้ก็คือผมต้องมี 200,000 บาทต่อปีอ่ะ ถูกไหมมันถึงจะแบบเห็นว่าแบบมันไปได้จริงอ่ะ ทรัพยากรที่สนับสนุนตอนนี้นะครับผมมีเงินเก็บอยู่ทั้งหมด400 บาทครับ ฟังดูจนๆนะครับแบบดูไปจะไปถึงไหมเนี่ย 200,000 นะครับ ทำไมต้องทำสิ่งนี้นะครับผมอยากย้ายงานครับไม่อยากเป็นครูแล้ว อยากไปทำธุรกิจอยากไปเรียนแบบ MBA อะไรเงี้ย นะครับปัญหาก็คือ อาจจะตกงานนะครับแล้วก็เสียรายได้ นะครับ นั้นผมสิ่งที่ต้องทำครับผมจะพยายามออมให้ได้ 6,000 ต่อเดือนนะฮะ ครบปีผมได้ 72,000 ครับ คำถามคือแบบนี้ผม จะเรียนรอดไหมครับ ไม่ใช่เรียนรอดถามว่าจะเก็บเงินรอดไหมก็ไม่รอดเนาะแสดงว่าอันนี้อาจจะไม่พอนะครับ สมมติหักเงินโบนัส 50% นะ สมมุติผมได้เงินโบนัสมา สมมติผมว่าไม่ได้เป็นครูโรงเรียนธรรมดาไม่ได้โรงเรียนรัฐผมเป็นแบบเอกชนแบบได้เงินรวยอะไรเงี้ย ผมต้องได้เงินจากโบนัสเนี่ย 128,000 บาทนะครับ หรือผมต้องไปทำงานนอกเพิ่มอ่ะให้ได้128,000 บาทก็คือเดือนละอีกประมาณหมื่น กว่าบาทใช่ปะผมถึงจะทำได้นะครับเราก็ต้องไม่สร้างหนี้เพิ่ม นะมันถึงจะไปสู่เป้าหมายนั้นได้โอ้โห 800,000 บาทไม่น้อยนะครับใน4ปีไม่น้อยเลยไหนจะผ่อนบ้านอีกใช่ไหม อย่างน้อยเนี่ยการทำตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราไปได้จริงไหมถ้าไปได้ไม่จริงอ่ะต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ 800,000นะครับ อาจจะเริ่มมาสักหนึ่งตัวอย่างแล้วก็ลองทำดูนะครับ อันนี้เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งครับเป็นเครื่องมือสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะเขาเรียกว่าเทคนิคการออมแบบ6ตุ่มหรือว่า six jar อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เปอร์เซ็นต์ตามนี้เอาไม่จำเป็นต้องเป็น6เป้าหมายด้วยซ้ำนะแต่ว่าเป็น6อันอันนี้ก็เป็นอันนึงที่เป็นตัวช่วยเราได้นะครับ สมมุติผมมีเงิน 20,000 แล้วกัน ผมจะกระปุกแรกเนี่ยเงินจำเป็น กระปุกที่2เอาไว้ใช้วางแผนระยะยาวนะครับอันที่3เป็นรางวัลครับอันที่4พัฒนาตนเองอันที่5เพื่ออิสรภาพทางการเงินครับแล้วก็อันที่6เพื่อการกุศลหรือว่าทำบุญนั่นเองอันนี้ซิกจาก็จะให้มาประมาณนี้แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนหัวข้อได้นะเปลี่ยนหัวข้อได้แต่ว่าเอาเป็นตัวอย่างอันนี้ก่อนนะครับผมบอกว่าจำเป็นเนี่ยในชีวิตของผมคือ 55% ครับก็55ส่วนร้อยคูณ 20,000 ครับ เพราะฉะนั้น ผมจะต้องเก็บไว้กระปุกนี้เนี่ย 11,000 บาทครับ สมมุติเวลาแบบ เรามีเงินเก็บแล้วเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเนี่ยซิกจาเนี่ยเป็นตัวช่วยได้เลยนะครับก็มาลงไว้ตรงนี้แล้วก็ ให้เปอร์เซ็นต์มันแยกเงินออกมานะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็จะเป็นค่ากินค่าที่อยู่ค่าเดินทางเพราะฉะนั้นผมจะรวมแล้ว 11,000 บาทผมอยู่รอดได้สบายใจนะครับต่อมาระยะยาวครับเอาไปใช้ระยะยาว ผมลงไว้ 10% นะ ก็จะเป็น10ส่วนร้อยคูณ 20,000 นะครับก็คือ 2,000 บาทอันนี้เป็นการออมเพื่อการเกษียณหรือว่าไปดาวน์รถในอนาคตก็ได้ เห็นไหม ต่อมารางวัลครับ 10% ครับให้รางวัลตัวเองนั่นเองฮะก็ 2,000 บาทเหมือนกันอย่างเช่นผมใช้เอาไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าซื้อไมโครโฟนแบบที่ผมอยากได้เพราะฉะนั้นผมมีโควต้าในการดูคอนเสิร์ตทั้งหมดปีนึงเนี่ยประมาณ 20,000 บาท ถ้าบัตรอยู่ที่ 2,000 ถึง 4,000 ก็อาจจะดูได้แบบ 5 ถึง 10 คอนเสิร์ตอันนี้แล้วแต่นะครับแต่ยังไม่รวมค่าน้ำมันนะยังไม่รวมค่าที่พักเวลาเราไปคอนเสิร์ตนะครับ <laughs> โอเคพัฒนาตนเองฮะผมลงไป 5% แล้วกันนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทอาจจะไปซื้อหนังสือหรือว่าคอร์สเรียนอย่างตอนนี้ผมอยากเรียนภาษาอังกฤษนะไม่เก่งเลยอยากสื่อสารได้นะครับก็ 1,000 ปีนึงก็ 10,000 มันมีคอร์สเรียนตลอดชีพ 6,900 อย่างเงี้ยมันก็โอเคนะ อิสรภาพทางการเงินครับผมให้ 15% ฮะผม อยากเกษียณก่อนนะเก็บเดือนละ 3,000 หรือว่าเอาไปซื้อกองทุนหรือว่า DCA เดี๋ยวค่อยพูดกันอีกทีนะครับ ได้ยินหลาย EP แล้วนะครับและสุดท้ายนะครับการกุศลนะหรือว่าทำบุญเนี่ยผมลงไว้ 5% ครับอย่างช่วงนี้เนี่ยก็จะมีน้ำท่วมใช่ไหมผมก็บริจาคไปบ้างอะไรเงี้ยนะก็ช่วยๆกันนะครับพี่น้องภาคเหนือที่แบบกำลังโดนตอนนี้เนาะก็สามารถเอาไปทำดีนะครับหรือบางคนเอาไปใช้ลดภาษีได้ด้วยอาจจะบริจาคตามมูลนิธิต่างๆซึ่งตรงนี้ก็ ผมคิดว่าการแบ่งออกมาเป็น6จาอย่างเงี้ยก็ดีอย่างผมได้กล่าวไว้ใน EP ก่อนหน้านะครับสมมุติว่าถ้าเกิดเรา ต้องการช่วยเหลือครอบครัวหรือว่าเพื่อนเนี่ยอาจจะมีสักจาหนึ่ง นะเนี่ยการกุศลสมมุติแบบว่า เฮ้ยขอยืมเงิน1,000ดินี่ไงเราแบ่งไว้แล้ว 5% อาจจะให้ช่วยเหลือเพื่อนได้โดยที่เราไม่รู้สึกแบบเฮ้ยฉันถูกเอาเงินของฉันไปเพราะว่าเราแบ่งเงินเอาไว้สำหรับการกุศลหรือว่าไว้ช่วยคนอื่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็เป็นอันนึงที่แบบถ้าเราบริหารจัดการเงินได้ดีเนี่ยมันสามารถบริหารจัดการชีวิตและจิตใจเราได้ด้วยวันนี้ก็ให้ไปหลายเครื่องมือเลยลองเลือกมาสักเครื่องมือหนึ่งแล้วก็ถ้าชอบเครื่องมือไหนก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ